สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำเส้นเล็กผัดพาสต้ากันนะคะ ส่วนผสมก็มีแครอทค่ะ มะเขือเทศค่ะ กระเทียมนะคะ ใช้กลีบเดียวพอค่ะ หัวหอมเราใช้แค่ครึ่งหัวพอนะคะ เส้นเล็กค่ะ ต้นหอมค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ค่ะ แล้วมีส่วนผสมนะคะ ก็จะมีเนยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ตอนนี้เราเลือกยี่ห้อเมกาเชฟนะคะ ของเขาจะไม่มีส่วนผสมของแป้งสาลี แล้วก็ซีอิ๊วขาวเมกาเชฟ ซอสมะเขือเทศค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ นมจืดนะคะ พริกไทยค่ะ เรานำวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ มาหั่น หั่นชิ้นเล็กๆนะคะ ตรงนี้เราทำให้เด็กๆทานนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นชิ้นเล็กๆ จะได้เคี้ยวง่ายๆค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เป็นลูกเต๋านะคะ อันนี้ต้นหอมเราซอยเอาไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ หัวหอมใหญ่นะคะ กับกระเทียม ซอยให้เป็นลูกเต๋าเล็กๆ แครอทแล้วก็มะเขือเทศก็เป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ เนื้อหมูก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นลูกเต๋าค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ นำเนยเนยลงไปนะคะ อันนี้แม่หมวยใช้เนยเค็ม ละลายเนยในกระทะ ค่ะ จากนั้นใส่หัวหอมใหญ่นะคะ กับกระเทียมลงไป ผัดให้หอม พอผัดให้หอมเสร็จแล้วใส่เนื้อหมูกับแครอทลงไปนะคะ แครอทอันนี้ที่ใส่พร้อมกันเพราะว่าแครอทจะสุกยากนิดนึงนะคะ ก็ใส่ผัดลงไปกับหมูเลย ผัดเนื้อหมูกับแครอทให้สุกค่ะ พอสุกเสร็จแล้วก็ปรุงรสนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยค่ะ นิดหน่อยนะคะ สำหรับเด็กที่ทานพริกไทยได้ก็ใส่นะคะ ใครทานไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทราย ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ จากนั้นใส่ผักที่เหลือลงไปค่ะ ต้นหอมแล้วก็มะเขือเทศค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ อันนี้ใส่ตามชอบนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่นมจืดค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ปล่อยให้เดือดนะคะ แล้วชิมรสตามชอบนะคะ ขาดอันไหนก็เติมอันนั้นเลย เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะคะ เรามาต้มเส้นค่ะ ตั้งน้ำเปล่านะคะ ให้เดือด เราจะมาลวกเส้นเล็กกันค่ะ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วใส่เส้นเล็กลงไปนะคะ ลวกเส้นเล็กให้นุ่มค่ะ พอนุ่มเสร็จแล้วตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปคลุกเคล้ากับน้ำซอสนะคะ จากนั้นนำเส้นเล็กมาคลุกเคล้ากับน้ำซอสของเราที่เตรียมไว้ค่ะ นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเส้นค่ะ เมนูนี้เหมาะสำหรับเด็กที่แพ้แป้งสาลีนะคะ เราเปลี่ยนจากเส้นพาสต้าที่ทำจากแป้งสาลีมาเป็นเส้นเล็กได้ค่ะ หรือใช้เส้นใหญ่ก็ได้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วก็มาจัดจานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เส้นเล็กผัดพาสต้านะคะ อันนี้เหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ ที่ไม่สามารถทานแป้งสาลีได้นะคะ เราเปลี่ยนจากเส้นพาสต้าที่เป็นแป้งสาลีมาเป็นเส้นเล็กได้ค่ะ น่าทานไหมคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ ที่บ้านก็ทานกันเป็นประจำเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า